10,500นะครับผมนะก็คือ150 บาทนะครับผมนะเนี่ย300ก็ดูนะคูปอง50 บาทแค่ 5,000 คูปองนะครับผมนะโอ้ยเฮียแม่งโคตรน้อยนะครับผมนะเกมนี้ผมว่าน้อยนะแล้วก็หาคูปองง่ายด้วยนะครับผม
Ladies and gentlemen.
Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they wanna take your place. Stumble on me, I know you're gonna.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมนะเรามาอยู่ในเกม ราชาดัมมี่นะครับผมนะผมน่าจะอยู่กับเกมนี้ยาวนะครับผมนะเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับผมนะสามารถหาเงินได้ถึงวันละ500 บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมนะเพราะว่าฟังก์ชันต่างๆมันก็ดีดีมากเลยสำหรับเกมนี้นะครับดูเผินๆนี่ว่าเกม Survival เฮีย <laughs> นะครับผมนะดูนะครับผมตรงนี้นะครับผมนะ การแลกบัตรเติมเงินของมันนะครับผมนะมันใช้คูปองแลกนะครับผมดู มี150 บาทเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ต300 500 50นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สินค้าอื่นก็มีให้แลกนะครับผมนะ มีถึง โทรศัพท์มือถือตู้เย็นอะไรนะครับผมมากมายนะครับผมนะ ส่วนตั๋วนะครับผมนะตั๋วตรงนี้ ก็สามารถ หาได้จากการเล่นเกมเลยนะครับผม ใครนะครับผมนะที่เข้ามาแรกๆนะครับผมนะ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับผม ซองสีแดงเนี่ยนะครับผมนะเข้ามานะครับผมนะมันจะให้ขูดรับ20 บาทนะครับผมแรกๆเลยนะ แล้วก็ขูดไป20 บาทแล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับผมนะมันจะขึ้นให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะฮะโอเค แล้วเราก็มาที่ ใส่รหัสผ่านนะครับผมนะใส่รหัสตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้นะครับผมนะตรงนี้ให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับผม ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ข้างหน้าเลยนะครับผมตรงนี้ตรงช่องเลยนะครับผมนะ โอเคพอเราใส่โค้ดเสร็จนะครับผมนะมันก็จะขึ้นฟังก์ชันอย่างนี้มานะครับผมนะ ใครสะสมเงินตรงนี้ได้ถึง50 บาทนะครับผมนะก็รับ50 บาทไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ภารกิจต่างๆนะครับผมนะภารกิจล็อกอินตรงนี้นะครับผมนะ ทำ7 วันได้รับอีก50 บาทนะครับผมไอ้เหี้ยมีแต่ได้กับได้ <laughs> โอเคเลยนะครับผม แล้วก็โทเค็นตรงนี้นะครับผมนะ รายการฟรีนะครับผมตรงนี้ล็อกอิน7 วันนะครับผมเนาะก็ชิปตัวนี้มันไม่เกี่ยวกันนะครับผมนะแล้วก็ ตรงนี้ก็หมุนฟรีนะครับผมนะ แล้วหาไอ้ตรงที่มันมีซองแดงดีกว่านะครับผมนะเหมือนภารกิจตรงนี้นะครับผมนะที่ผมทำมา เล่นวันละ10 นาทีก็ได้นะครับผมประมาณวันละ10 นาทีนะครับผมนะจะได้รับฟรีๆเลยนะครับผมนะแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับผม นี่เห็นปะ เนี่ยผมเล่นแค่10 นาทีนะครับผมนะก็มากดรับเลยนะครับผมนะนี่รับไปเลยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่828ตัวนะครับผมนะนี่ได้รับมาอีก10นะครับผม แล้วก็เอามา เราจะรับไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ซองแดงมาอีก ผมเพิ่งโหลดนะครับผมนะเกมนี้ก็เพิ่งโหลดมาได้วันเดียวนะครับผมนะน่าจะอยู่กับเกมนี้ยาวเลยนะฮะ โอ้โหรับ รัวๆเลยนะครับผมนะคือผมเล่นมาประมาณ10 นาทีนะครับผมนะเล่นมันละ10 นาทีก็น่าจะได้แล้วนะครับผม ถ้าใคร ทำภารกิจครบ7 วันก็รับ50 บาท เยอะมากนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับผมอันนี้ก็สามารถรับได้นะครับผมตรงนี้นี่ รับได้เหมือนกันนะครับผม นี่ ตอนนี้ผมมี ซองแดงอยู่873แล้วนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะวิธีการแลกของมันก็เราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนมากก็จะแลกเป็นบัตรเติมเงินกันนะครับผมนะเนี่ย1,500นะครับผมนะ เฮ้ย 10,500นะครับผมนะก็คือ150 บาทนะครับผมนะเนี่ย300ก็ดูนะคูปอง50 บาทแค่5,000คูปองนะครับผมนะโอ้ยเหี้ยแม่งโคตรน้อยนะครับผมนะเกมนี้ผมว่าน้อยนะแล้วก็หาคูปองง่ายด้วยนะครับผมนะสำหรับเกมนี้ใครสนใจนะครับผมนะทิ้งลิงก์ไปด้านล่างคลิปเลยนะครับผมนะ เกมนี้มันต้องใช้ความพยายามเล่นนะทุกคน <laughs> โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะว่าถ้าใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไปให้เลยนะครับผมโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ